ต่ำสุดแล้วหรือยังนะครับ หรือว่ามันจะไปต่ำกว่านี้ หรือมันจะต้องรอให้มันพังไปเลยถึงจะกลับมาฟื้นได้เร็ว
โอเค
อืม
คือ ผมต้องขอบอกว่า จริงๆคำตอบสุดท้ายเนี่ยมัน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 หลีกเลี่ยงไม่พ้นจริงๆมันวกกลับมาที่การเมือง
อืม
เอ่อคือการเมืองมันต้องดี มันถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ตามแบบที่เราต้องการที่จะเห็นได้ นะถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ย ประวัติศาสตร์การปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยนะการปฏิรูปครั้งใหญ่ๆเนี่ยมันเกิดขึ้น จาก เหตุวิกฤตเกือบทุกครั้งเลยนะครับ ต้มยำกุ้งก็ก็
พี่คนนี้ ผมวสอรุ่นเดียวรุ่นเดียวผม
ก็เป็นตัวอย่างที่ที่ดี
ผมชอบ
อืม
มากๆนะครับสำหรับพวกเรา
อืม
พี่คนนั้นเรียนจบวสอรุ่นเดียวผมผมนี่แหละ
ว่า เหมือนกับถ้าไม่เกิดวิกฤตโดยเฉพาะวิกฤตจากภายนอก
อืม
วสอ
มันเกิดการเปลี่ยนแปลงยาก เพราะฉะนั้น
ชื่ออะไร
ผมผมจึง
ไม่รู้ชื่อว่าใช่
ไม่ไม่ถือว่า หวังสูงนะครับ
อืม
ว่าเราจะกลับมา แก้ปัญหาแล้วก็ตัดสินใจในแนวทางที่ที่ท่านนายกได้นำเสนอเมื่อสักครู่เนี่ย ได้ด้วยในในบริบทการเมือง ที่มีอยู่ณปัจจุบันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องที่สำคัญที่สุดในยุคสมัยนี้เนี่ย เรื่องหนึ่งที่เรายังไม่ได้พูดถึงเลยเนี่ยคือเรื่องเทคโนโลยี นะ เทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมาก
อืม
แล้วมันมันเปลี่ยนเร็วกว่าในอดีตเยอะมากนะครับ แล้ว มันมีผลกระทบกับเราโดยตรงด้วยเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่า
อืม
เรา ยังยังเปลี่ยนไม่ทันเพราะว่า มันมีเรื่องของผลประโยชน์นะครับของของผู้ที่เขาใช้
ออกทั้งหมดเลยพี่
วิถีแบบเดิมๆนะ
ใช่ไหม
อืม
เป็น
ใช่ไหม
เป็น เป็นเป็นเงื่อนไข
พี่ปิ๊ก
ทำให้การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นได้ยาก
พี่ปิ๊ก
อืมอืมอืม
ใช่ใช่
เอาเอาอย่างเช่นอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ย
กลุ่มเดียวผมด้วย
เหรอ
นะเราพูดกันมาเยอะ
กลุ่มปาวี่
ว่า อี วี มาแน่ อีวี
โอ้
มาแน่
ใช่
แล้วไทยเราจะปรับตัวยังไงคือวันปีนี้เราเห็นแล้วนะครับเราเห็นข่าว Honda ปิดโรงงานเราเห็นข่าว
อืมอืม
Suzuki ปิดโรงงานนะ ญี่ปุ่นเองนะประเด็นปัญหาก็คือเราเราเราพึ่งพา
อืม
นี่ใช่ไหม
ทางบริษัทญี่ปุ่นแล้วก็ในเทคโนโลยี
ใช่ไหม คนได้
ผมไม่แดงอันนี้ผม
สันดาปนะครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อใช่ใช่เลย
มาโดยตลอดเป็นตัวขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์ของเราตลอดช่วง
อยู่ที่ไหนอะ
ไม่รู้
สี่สิบ ปีที่ผ่านมานะ
รวมรวมว่าผม
และปัญหาก็คือญี่ปุ่นเองเนี่ย
แปดริ้วป่ะ
ของของของท่านไอ้ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมที่
เขาก็ เขาก็ลังเลที่จะปรับตัว เขาพยายามที่จะ
ปลัดวิษณุ
ไม่ใช่คนเนี้ย
ยื้อนะครับในในเทคโนโลยีเดิมไว้
ไม่ไม่ได้อยู่มาอยู่แบบนี้
มาจากหลายจังหวัด
แต่สุดท้ายเนี่ย
มามาทั่วประเทศเลยพี่
เขาก็เขาก็ยื้อต่อไปไม่ได้นะครับแล้วก็เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงใครจะคิดครับห้าปีไม่ต้องห้าปีสามปีก่อนหน้านี้ใครจะคิดว่าผู้นำ
อืม
ยี่ห้อที่จะเป็นผู้นำ อุตสาหกรรมยานยนต์ในเทคโนโลยีใหม่เนี่ยจะเป็นยี่ห้อที่สามปีก่อนเราไม่เคยรู้จักเลย ไม่ว่าจะเป็น บี วาย ดี
อืม
นะฮะจะเป็น เอ่อ Xpeng หรือจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับจากทางทางทางประเทศจีนเนี่ยที่มีเป็นสิบเป็นร้อยยี่ห้อ แล้วจะไม่มีชื่อ Volkswagen จะไม่มีชื่อ Honda จะไม่มีชื่อ Toyota อยู่ในเพราะฉะนั้นความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเร็วมาก
อืม
แต่เราเนี่ยเปลี่ยนช้าและผู้เริ่มต้นที่ที่จะต้องเปลี่ยนเป็นผู้นำในการเปลี่ยนเรื่องของเทคโนโลยีนี่ก็คือราชการคือรัฐเอง
อืม
นะครับ เมื่อสักครู่ท่านนายกได้พูดถึงเรื่องของการขอใบอนุญาตใช้เวลา เก้าสิบ วันและอื่นๆ สิ่งที่เราควรที่จะที่จะทำได้แล้ววันนี้เนี่ยก็คือ การประสานกับหน่วยราชการทุกหน่วยงานผ่านโทรศัพท์มือถือของเรา ในระบบดิจิทัล ผมเนี่ยเคยได้มีโอกาสดูดูงานที่ประเทศหนึ่งนะครับเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วประเทศเล็กๆชื่อเอสโตเนีย เล่าสั้นๆนะครับน่าสนใจมาก
เอสโตเนีย
เอสโตเนียเนี่ยเคยเป็นเมืองขึ้นของขอใช้คำนั้นของสหภาพโซเวียตนะฮะแล้วก็ได้รับอิสรภาพ
เราลิทัวเนีย เราเป็นคู่มิตรกัน เอสโตเนีย
หลังจากที่โซเวียตมันแตกนะครับในปีคศหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
แล้ว ลิทัวเนียจะใช่ป่ะ เดี๋ยวแอบคุยอะไรกันนะ
แต่เขายากเขาเขาเป็นประเทศที่มีการศึกษาสูงมากแต่ว่ายากจนไม่มีงบประมาณ เขาก็เลยตัดสินใจนะครับในการสร้างชาติของเขาเมื่อไม่นานนี้ครับ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนหน้านี้เนี่ยว่าเขาจะทำให้ระบบราชการเนี่ยมันเล็กที่สุดเพราะเขาไม่มีเงินงบประมาณนะครับที่จะมาหล่อเลี้ยงการว่าจ้างข้าราชการในจำนวนที่มาก แต่เขาเก่งเรื่องเทคโนโลยี
ใช่ใช่เอสโตเนีย
เขาก็เลยสร้างระบบราชการขึ้นมาด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนสมัยนั้นยังไม่ได้เรียกว่าบล็อกเชนด้วยซ้ำไป
อืมอืม
ความหมายของมันเนี่ยก็คือวันนี้เนี่ย ชาวเอสโตเนีย มีความจำเป็นต้องแสดงตนกับหน่วยราชการด้วย สำเนาบัตรประชาชนด้วยสำเนาทะเบียนบ้านนะครับเพียงแค่หนึ่งครั้งในชีวิตนี่คือนโยบายที่กำหนดไว้ในกฎหมายเขาเลยนะครับเขาเรียกว่า
อืม
once only คือหนึ่งครั้งเท่านั้นในชีวิตที่เราจะต้องแสดงตนกับราชการแบบนี้หลังจากนั้นเนี่ยเขาถือว่าราชการเนี่ยรับรู้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนในระบบราชการ
อืมออนไลน์ขนาดนั้นใช่ไหม
ไม่มีสิทธิ์ที่จะ ขอหลักฐานตัวตนการแสดงตัวตนจากประชาชนอีกหมายความว่าจากนั้นไปเนี่ย
อืม
ประชากรของเขาทุกคนเนี่ยสามารถที่จะประสานขอใบอนุญาตติดต่อ ในทุกๆเรื่องที่เกี่ยวกับระบบราชการไม่ว่าจะกระทรวงไหนหน่วยงานไหนเนี่ยผ่านโทรศัพท์มือถือได้หมดนะครับแม้แต่เลือกตั้งเขาเลือกตั้งในในระบบบล็อกเชน
โอ้ไม่ต้องใช้บัตรแล้ว
มีข้อยกเว้นเพียงแค่เวลาคุณแต่งงานคุณต้องมาแสดงตนทั้งคู่นะครับ
อืม
กับ
สแกนใบหน้า
หน่วยราชการ หรือตอนที่คุณซื้อบ้าน นอกนั้นไม่ต้องอีกเลย มันทำให้มีประสิทธิภาพสูงมากนะครับมันทำให้มีสิ่งที่เรียกว่า หลักฐานดิจิทัลหรือ digital footprint ไม่มีการคอร์รัปชัน
อืม
นะครับแล้วก็มันทำให้ต้นทุน ของภาคเอกชน ของประชาชนในการที่จะต้องประสานในเรื่องต่างๆกับราชการเนี่ยลดลงคราวนี้ลองนึกภาพนะครับถ้าสมมติเราทำอย่างนั้น ใน ระบบราชการของไทยเราได้เนี่ย คือผมว่ามันมีผลมันเคยมีการคำนวณนะครับว่ามันมีผลเท่ากับประมาณเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ต่อปีเลยนะครับที่จะเพิ่มขึ้น ถ้าในแง่ของต้นทุนที่ลดลง แล้วก็ประสิทธิภาพ ที่สูงมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงเรื่องของความโปร่งใสและคอร์รัปชันที่น้อยลง แต่ของไทยเรามันยังไปไม่ถึงนะครับ เพราะว่าวิธีคิดคือ mindset เนี่ยของของภาครัฐเนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนนะฮะอย่างช่วงโควิดเนี่ย มีมีแอปเป๋าตังออกมานะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็มีแอปหมอพร้อมนะฮะเพื่อเราไปจองคิวฉีดวัคซีนทั้งทั้งที่ณวันนั้นเนี่ยมีทุกคนมีเป๋าตังอยู่แล้วคนไทย สี่สิบ ล้านคนมีเป๋ากระเป๋าตังทำไมไม่ใช้แอปเดียวกัน นะครับไม่ได้เพราะสาธารณสุขเขามองว่าเขาต้องการมีแอปของเขาเอง แล้วพอมารัฐบาลเศรษฐาจะแจกเงินดิจิทัลก็สร้างแอปขึ้นมาใหม่ก็ทำไมไม่แจกเงินผ่านเป๋าตังนะครับทั้งทั้งที่มันมีอยู่แล้วไม่ได้เพราะว่าอันนั้นเป็นผลงานของรัฐบาลก่อนอันนี้รัฐบาลต้องมีของตัวเองคือมันเป็น mindset วิธีคิดนะครับที่ทำให้มันไม่มีการสร้าง infrastructure หรือโครงสร้าง ในระดับที่จริงๆมันสร้างได้ข้อดีของเทคโนโลยีเนี่ยคือถ้าเอสโตเนียทำได้ถึงแม้ว่ามีประชากรเพียงแค่แบบ สองสาม ล้านคนนะฮะประเทศไหนทำได้รวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับเพราะเทคโนโลยีมันสเกลได้นะครับเขาเขาทำให้เราเห็นแล้วมันไม่ได้เรื่องยากเลยมันอยู่ที่ความตั้งใจเท่านั้นเองนะครับแล้วก็